สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ เจอปลานิลตัวใหญ่ ไปนู่นแล้ว ปื้อหนาโต๊ะเสียง โต๊ะมา ฮะกี่เดือนโจเลยอ่ะ ไม่โต๊ะ ปลานิล ครับ กลางก่อนได้ปลากายไปห้าโลกหนึ่งตรงนี้ ปลากายตัวใหญ่ ห้าโลกหนึ่งเนี่ยตรงนี้ แล้วครับเจอแล้ว โอ้โหตัวใหญ่ครับปลานิลปลานิล หนักอึ้งเลย โอ้ยตรงนู้นตัวเว้ยตัวใหญ่ตรงนู้น นู้นปลาอะไร โอ้โห นู้นปลาแรดนะครับปลาแรด ส่วนนี้ปลานิลนะครับ ไซโลนะครับเพื่อนๆเย็นๆนะครับหวานเจี๊ยบ โอ้ยรีบเอาปลานิลก่อน เดี๋ยวเอาปลาแรดต่อ มาแล้วนะครับเพื่อนๆอ่า นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ หลังเลิกงานนะครับ บิ๊กๆเลยปลานิลนะฮะสวยๆ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กระสอบก่อนนะ โอ้โห โอเค หวานเจี๊ยบ เรามาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะโดนนะครับ น่าจะโดนนะครับน่าจะโดนนะครับน่าจะโดนนะครับ โดนครับโดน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 โอ้โหโอ้โห โดนแล้วครับปลากายปลากาย โดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โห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 หลักแบบนี้นะโอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โดนแล้วโดนแล้ว นะ มาแล้วนะครับอือเข้าไหนครับ อุ้ย โอ้โหเข้ากลางเลยนะครับ โอ้โหหนักครับตัวนี้ หนัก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  โอ้ เพื่อนโอ้โห หลายโลอีกแล้วนะครับตัวนี้ ยิงเข้าขวานี้เลยนะฮะโอ้โหปักแบบนี้เลย ปักหลังเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆว้าว นี่นะครับ มาแล้วนะครับโอ้โหดูมือผมนะครับ ตัวนี้ติด สี่กิโลได้นะครับ อือหือ หวานเจี๊ยบ นี่นะครับเพื่อนๆ <laughs> ตัวใหญ่นะครับปลากรายอีกแล้วนะครับ อ่าตอนเย็นหลังเลิกงานนะฮะ สวยงามเลยนะครับ จัดไปครับเพื่อนๆหวานเจี๊ยบ ว่าจะกลับแล้วนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งก็เป็นผลนะฮะชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดห้าจุดนะฮะ นี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ โอ้โหคุ้มค่ามากเลยนะครับหลังเลิกงานหวานเจี๊ยบ โอเคนะครับพร้อมแล้วเราก็กลับบ้านกันดีกว่านะครับ ได้ตัวใหญ่แล้ว เล่นเอาซะหอบเลยนะครับ ใส่กระสอบไม่จุแน่นอนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องหาที่แขวนนะ ที่แขวนต้องหาที่แขวน เจอแล้วเชือกนะครับ ได้ปลานิลหนึ่งตัว ปลากรายหนึ่งตัวนะครับ คุ้มค่ามากเลยครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ กลับกันเลยดีกว่า หมดเวลาเวลาหมด โอ้โห หายากอีกแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวนะฮะ สายดีกว่านะครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันที่บ้านเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้รับชมนะครับ รอสักครู่ครับผม โอเคนะครับเพื่อนเพื่อน กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะชั่งปลาให้เพื่อนๆรับชมนะครับอ่าฮ่าเย็นนี้สองแต้มนะครับ บิ๊กควิดอีกแล้วนะครับบิ๊กควิด เริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับ อ่าฮ่าปลานิลนะครับ หนึ่งกิโลพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวชั่งใหม่ เพื่อความชัวร์ โอเคหนึ่งกิโลพอดีนะครับปลานิล ต่อด้วยปลากายนะครับ อ่าฮะ โอ้ย ยังไม่ตายนะครับเพื่อนๆ ดุมากนะครับตัวนี้ อ้าวล็อกซะแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค สามห้าสองศูนย์นะครับ มนุษย์ตรงไหมเนาะ สามห้าหกศูนย์ ไม่เสถียรนะครับเครื่องชั่งตัวนี้ เอาใหม่ โอเค สาม ห้าแปดห้านะครับตีว่า เกือบเกือบ เกือบเกือบอ่า สามกิโลสี่นะ อ่านะครับเพื่อนๆ ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็วันก่อนได้ตัวใหญ่กว่านี้นะห้าโลครึ่งนะครับ อ่าวันนี้ก็ จัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้ยมันๆนะครับ นึกว่าไม่โดนแล้วนะรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่าก็ขึ้นมาสวยๆเลย นะครับเข้าสันนะครับโอ้โหเข้าสันนี้ไม่มีหลุดนะฮะ อ่าเข้าสันนี้ปกติยิงเข้าข้างนะครับแต่เรายิงเข้าสัน นะครับลากอย่างมันเลย โอเคนะครับนี่ก็ค่ำแล้ว ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยอดคนล่าเกล็ดด้วยนะครับอ่าจะได้มีผลงานเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับอ่า โอเคนะครับ ยอดคนล่าเกล็ดสวัสดีครับ